เปิดไปด้านหลังแล้วลูกนะ โอ้ย เก่ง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  โอ้ย สายรัดที่ปู่มันไม่เข้า อีนั่นไม่เข้าสาย โอ้ย โอ้โห เก่งจังเลย แต่งตัวให้ปู่ คนไหน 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 เสร็จยังลูก เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว โอเค เยี่ยม โอเค เรียบร้อยยังครับ เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้ว โอเค โอเค ไปไหน ไปไหน เออ เป็นอะไร
อยากไปหาหมอนะ
All New เป็นอะไรลูก All New เป็นอะไร
อยากไปหาหมอ
All New เป็นอะไรอ่ะ ถึงจะ
อยากไปหาหมอนะ
ทำไมถึงจะไปหาหมอ เป็นอะไร
อยากไปหาหมอ
เออ หมอฉีดยานะ ไม่กลัวเหรอ
ยังไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหมอเลยเหรอ
เออ
โอ้ย All New ไม่สบายเหรือครับ All New โอ้ All New ไม่สบาย All New ไอเหรอ
อยากไปหา
โอ้
อยากไปหาหมอนะ อยากไปหาหมอ
หมอฉีดยานะ ไม่กลัวเหรอ หมอฉีดยาเลยนะ ไปหาหมออ่ะ
ไม่
ไม่กลัวหมอฉีดยาเหรอลูก
อยากไปหาหมอนะ
<laughs>
ไม่เอา อยากไปหาหมอ
ถามคุณย่าสิ คุณย่าพาไปหน่อย
อยากไปหาหมอนะ
อยากไปหาหมอ โอ้โห เก่งจังเลย ไม่กลัวหมอเลยลูก
ไม่
โอ้โห ไม่กลัวเลย ไปหาคุณตาหมอเหรอ
ใช่
คุณตาหมอใจดีเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห คุณตาหมอใจดี ไม่กลัวเลย โอ้โห อื้อหือ ทำไมถึงจะไปหาหมอ All New ไม่สบาย ตัวร้อนไหม ดูสิ เนี่ย ไม่ตัวร้อนนี่ เนี่ย ตัวเย็นอยู่ มันเป็นอะไรถึงจะไปหาหมอ หืม มันไอเลย
อยากไปหาหมอนะ
<laughs> โอ้ย อยากโอ้แมง <laughs> ฝาดคักฝาดแน่เนาะ
อยากไปหาหมอ